นี่นะครับ การเชื่อมนะครับโทรศัพท์มือถือเข้ากับ ระบบนะครับ นำทางของ Forza สามห้าศูนย์ นะครับมาเดี๋ยวผมลองใช้ดูนะครับ อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อย นี่ครับ ให้เราเลื่อนที่จอยได้เลยนะครับ ดูเพื่อนๆดูโคตรล้ำ นี่มาข้อความนะครับ นะเดี๋ยวผมอยากนำทางแล้วกัน ปั๊บ แล้วก็ค้นหาด้วยเสียงนะครับ แล้วก็พิมพ์พูดเลยเลย จอหอนะครับ เดี๋ยวลองนำทางนะครับ จอหอนะครับ นี่ตำบลจอหอนะครับจะขึ้นละนะครับ แล้วเราก็กด นะครับที่จอยนะครับแบบหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นละ มันจะขึ้นเมนูอย่างนี้ครับไอตัวเนี้ยนะครับ เราต้องนะมีระบบ โทรศัพท์ที่เป็นระบบ Android นะครับ ถ้า iOS ไม่สามารถเชื่อมได้นะครับ
iOS ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ต้อง Android เท่านั้นนะครับ นี่เห็นไหม เราไม่ต้อง เราไม่ต้องไปกดที่โทรศัพท์นะครับ ถ้าใครติดไว้ตรงนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะนะครับ มีที่ยึดที่อะไรดีๆเงี้ย แล้วก็ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้เลยนะครับ อ่ะ ช่างเหลี่ยมลองกดลงล่างเลย
เลือกได้เลย
เป็นโทรนะครับ เลื่อนออกมา ข้อความนะ ฟังเพลงอ่ะ ลองฟังเพลงนะครับ
แต่ผมไม่มีเพลง
กด Enter ดิ
อ่ะ แต่ผมไม่มีเพลงนะ
อ๋อมันต้องมีเพลงในเครื่อง
อ่ะ
โอเคนะครับ นี่คือระบบนะครับ เชื่อมกับโทรศัพท์มือถือนะครับ การใช้งานก็จะมีประมาณนี้ กดกลับไปหน่อยนะ
อ่า
ลูกศรกลับอ่ะ
แต่ต้องโหลดแอปด้วยนะ
โอเค แต่มีอะไรเสียงด้วยนะ ลองเลื่อนมาล่างนะ เลื่อนจอย
ระดับเสียง
อ่า ไอตอนนี้เรา
อย่างระดับเสียงนี่ อย่างสมมุติเราเปิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ตอนนี้ระดับเสียงเราสี่สิบเราสามารถเพิ่มขึ้นได้
อืมเราเพิ่มเสียงได้เลย
เป็น หนึ่งร้อย
อ๋อ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีเชื่อมมือถือ
ขึ้นทีละยี่สิบนะ ช่างชา ขึ้นทีละยี่สิบนะ เห็นไหม สี่สิบ
อืม
หกสิบ แปดสิบ ร้อย
เฮ้มันน่าจะได้ทุกมือถือเนาะ
อืม ผมว่ามันน่าจะได้ด้วย
ได้แต่ได้แต่ Android บางคนที่ก็ใช้แบบ
iOS
iOS แบบพวก iPhone พวกนี้มันก็จะจบไง
อืม
มันต้องซื้อ Android มาติดไว้อีก
มันไม่จบหรอกช่างชา
<laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยเวลาเราเลือกอะไรปุ๊บมันจะขึ้นหน้าจอตรงนู้นเห็นไหม
อ่า
เล็กๆนะครับ เห็นไหมตัว A นะครับ
อย่าง อย่างนี้เรานำทางใช่ไหม
อ่าอ่า
เราขึ้นไปกลับไปนำทางก่อน
อืมเราก็กดโทรเลย
เราต้องไปยกเลิกก่อนนะ
ยกเลิกนำทางนะครับ กด Enter นะครับ นี่มันจะมีคำว่า
แล้วก็สิ้นสุด
สิ้นสุดนะครับ เลื่อนลงมา แล้วกด Enter Enter หัวมุม นี่ครับ
สิ้นสุดอย่าง
ยังยัง Enter ใหม่ กดแล้วกดกลับเลย มันขึ้นเลย นั่นไง เขียวๆอ่ะ กด Enter Enter นี่เราไม่ต้องใช้อะไรกับนี่เลยนะ เรากดที่
แล้วก็กด
ไอ้จอยตัวนี้เลย
กด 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 ถ้าเกิดจะออกจากตัวนี้ก็กดกลับ
อื
หรือถ้าเกิดว่าจะเลื่อนลงก็ขึ้นขึ้นลง
ม
มันจะมีขึ้นลงขึ้นลง
อ่ะโอเคครับ